คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็วันนี้มาอยู่กับน้องมหารุนะวันนี้เนี่ยเรามากันในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งอีกแล้ว บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าแม่งเบื่อละมึงเล่นแต่มาจองเวหนึ่งก็ทำไงได้แล้วนะ มันมีแต่เกมนี้นะที่อัตราการแตกมันยังดีอยู่ในช่วงนี้นะครับผมนะก็ใครที่ยังไม่ได้ลองเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปตามนะ แต่ขอแนะนิดนึงว่าถ้าจะไปเล่นจริงๆเนี่ยทุนน้อยเนี่ยปั่นยากนะทุกคนนะสำหรับมาจองเวหนึ่งนะถ้าใครที่จะเล่นทุนน้อยเนี่ยแนะนำไปมาจองเว2แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราขอแบบ ขอแหกหน่อยละกันนะวันนี้มาเล่นมาจองเว1หน่อยละกันนะก็ตามอัตราการแตกของตัวกลุ่มมาเลยนะครับผมนะสนใจก็ตัวกลุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมไปทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าทุกคน100 บาทวันนี้100 บาทเนี่ยผมยังถือว่าเป็นทุนน้อยอยู่นะมันยังไม่ได้เป็นทุนหนักขนาดนั้นนะคือถ้าจะเล่นให้รอดจริงๆเนี่ย ตีไป300ประมาณนั้น300เนี่ยคือมันเล่นได้หลาย bet มันก็มีโอกาสรอดได้ง่ายด้วยนะ คือ100 บาทเนี่ย จำกัดเลยก็ไม่เกิน bet 3คือถ้าเล่น bet 3ไปเนี่ยแล้วแม่งวัดใจแล้วไม่แตกเนี่ยอันเนี้ยจะยากด้วยนะ แต่ว่า free game รอบนี้เข้าหรือเปล่า ไม่มาว่ะ ก็ใครที่งบน้อยก็ลองเล่นกันดูได้ด้วยนะคือทุกเกมมันก็แตกไม่ต่างกันเยอะหรอกทุกคน นะมันอยู่ที่อัตราการแตกที่เราตามมาซะส่วนใหญ่อะคือหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่อัตราการแตกเนาะถ้าใครที่ยังไม่ได้มาลองเล่นเนี่ย ก็ต้องเจอมาจองอ่ะมันเป็นหน้าเป็นตาของ PG ไปแล้วนะคือยังไงแต่ใครที่เข้ามาเล่นใหม่หรือว่าเก่าเนี่ยเขาก็เล่นมาจองกันหมดทุกคนนะ คือน้อยฮะที่แบบจะพลาดมาจองแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่ยังติดกับเขาเรียกว่าผู้เล่นเก่าเนาะเขาก็จะติดกับเกมสาวถ้ำกิเลน วายเบนดิโตอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครที่อยากให้ผมลองไปเล่นหลายๆเกมเกมไหนเกมใหม่อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาได้แล้วนะก็ นั่นแหละ นะ อยากให้ไปเล่นเกมแบบเลนหน่อยครับผมทุน300 400อ่ะตามเวลาโบนัสเทคนิคนั้นเทคนิคนี้ก็ว่ากันไปทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย bet 2 free game ออก3 บาทโอ้ รู้สึกเหมือนแบบมีวี่แววมาทุกนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปั่นไปแบบชิวๆก่อนแล้วกัน bet 3 bet 4เนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ขึ้นนะทุกคนนะ แต่หลักๆเนี่ยที่เอาที่ผมเล่นประจำเนาะก็จะเล่นเป็น bet 3กับ bet 5ซะส่วนใหญ่นะครับผม bet ที่เล่นนะ พวก bet น้อยๆอาจจะมีบ้างก็นานๆทีอาจจะปั่นทุนน้อยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรด้วยนะ คือได้เราก็ดีใจนะไม่ได้เราก็ ไม่เป็นไรด้วยนะคิดว่าปั่นเอาสนุกปั่นเอาแบบม่วนม่วน อุ้ย178 บาทสวยฮะ โอ้ยขึ้นได้อยู่ตรงนี้มาเดี๋ยวเราจัดกันต่อ ถ้าตรงเนี้ยไหวรู้นะผมว่า bet 3ไหวอยู่แต่ถ้า bet 4เนี่ยไม่เอายังไม่เล่นรู้นะแต่ว่าเรามีขอ auto ไปแล้วกัน คือส่วนมากอะบางคนเนี่ยจะไม่ชอบ auto นะทุกนะโอ้ยโอ้ยฟรีเก็บ4ตัว เอาเลยเว้ย มาวัดใจกันเลยเว้ย bet 3กับ bet 2เมื่อกี้รู้นะ แต่ก็คงจะจ่ายดีกว่า bet 2เมื่อกี้แหละนะดูจากทรงดูจากอาการแล้วทุกคน เพราะว่า bet เอาเว้ย คือมันก็คงไม่จ่ายเหี้ยกว่า bet 2ตะกี้แล้วนะ แม่ง bet 2จ่าย3 บาทอาคิดดูฟรีเกม คือแบบผมว่าหน้าทุกคนก็แบบคงจะเหี้ยอะไรวะเนี่ยจ่าย3 บาท จ่ายได้ไงหน้าผมก็ประมาณนั้นเลยทุกคน นะ คือบางครั้งเนี่ยเราแบบคิดว่าอย่างน้อย50-60เนี่ยพอได้อยู่ ตอนนี้ถือว่าขึ้นรัวๆด้วยนะได้รัวๆอยู่ bet อาจไม่สูงมากแต่ว่าจ่ายทีก็แรงนะมาจองเวหนึ่งนะผมบอกเลยว่าถ้าใครที่เล่น bet สูงๆได้เนี่ยมาจองเวหนึ่งอะถ้ามีโอกาสได้แตกทีเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็กำไร นะยังไงก็คุ้ม300สวยๆทุกคน โอ้ยมา วู้ มาแล้วนะ108 บาท วันนี้ auto เรายังไม่หมดแล้วนะเข้า free game ไปก่อนนะเมื่อกี้นะ คือ auto ยังเหลืออยู่นะตรงนะ เพิ่ง auto ไปได้3หมุนเข้า free game ทุกคนนะโคตรสวยแต่ว่าโอ้ยเอาดิ combo นอก เฮ้ย แต่ก็ออกแนวอันตรายเหมือนกันนะถ้าตอนต้นจ่ายดีก็หลังๆเนี่ยมันจะ combo ออกยากอะ่ะ คือถ้า combo มันไปออกตอนต้นเยอะๆเนี่ยทุกคนนะ คือบางครั้งเนี่ยอยากให้ทุกคนดูอ่ะสังเกตดูว่าเฮ้ยช่วงแรกๆเนี่ยหน้ากระดานเอ้าจ่ายสวยว่ะเฮ้ย combo มาดีว่ะจ่ายตลอดว่ะลองปรับ bet สูงดูทุกคนลองปรับ bet สูงดูถ้ามันแตก bet สูงได้เนี่ยถือว่าสวยมากทุกคนนะเพราะว่าถ้ามันแตกต้นแล้วเราเล่น bet น้อยเนี่ยและช่วงหลังๆ combo ไม่มามันก็จะเป็นช่วงที่เราไปเล่น bet สูงกันแล้วใช่ไหมทุกคนนะ มันก็จะไปกินช่วงนั้นแหละคือพยายามสังเกตดูดีๆหน้ากระดานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเอ้ยอยากจะเล่นก็เล่นเลยทุกนะมันต้องมีเวลาอัตราการแตกหรือว่าแบบ สูตรเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็จะบอกไว้ให้ว่าหลักๆที่สำคัญจริงๆไม่ใช่สูตรตรงนะ บอกเลยว่าไอ้สูตร 100% อ่ะไม่มีจริงนะผมพูดทุกคลิปนะครับผมนะคือจะบอกทุกคนไว้ทุกคลิปเลยว่า สูตรเนี่ย แม่งใช้ไม่ได้แบบ 100% เป๊ะๆทุกคนนะถามว่าพอได้ไหมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว ช่วยแบบคุมงบเราไม่ให้แบบเล่นเยอะไปกว่านี้อะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นเทคนิควัดจงวัดใจก็ว่ากันไป แต่ที่หลักสำคัญจริงๆเนี่ยคืออัตราการแตกตรงนะหรือว่าเวลาโบนัสนั่นเองนะ คือถ้าเล่นแบบนั้นได้เนี่ยตามแบบนั้นได้เนี่ยก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนอะ ผมไม่ชัวร์นะว่าใครจะตามเวลาอัตราการแตกกันมาเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแต่ช่วงเวลาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ หลักความจริงมันต้องเป็นอย่างนี้นะนะถ้าไปเจอไอ้พวกกลุ่มที่อัตราการแตกแม่งเหมือนกันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ตรงนะแต่ว่า ถ้าไปเจอเขาเรียกว่าอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะทุกนะแต่ละช่วงเวลามันต่างกันไปเนาะแต่ละเกมมันก็แตกไม่เหมือนกันนะครับผมนะอัตราการแตกนะ อันเนี้ยคือของจริงทุกคนเพราะว่าเขาจะสุ่มไปเรื่อยๆมีช่วงเวลามาก็แจ้งก็ไปเล่นกันไม่มีก็ไม่แจ้งไม่เล่นอะไรนั่นประมาณนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้แม่งเบส3โอ้ยไม่ออกเลยไหลเป็นน้ำเลยเว้ยเฮ้ย อ้าวสวย15 บาทมาเรียบร้อยตรงนี้แต่ว่าแดงยังไม่ลงว่ะ ตัวแพงๆเริ่มหายแล้วผมรู้สึกนะ เดี๋ยวลองเบ็ดว่าใจสักหน่อยแล้วกันนะอย่างที่เราเคยเล่นกันประจำนะเบ็ดว่าใจสัก10 รอบแล้วกัน ถ้ามาสักรอบหนึ่งในนี้แล้วนะบอกเลยว่ายังไงก็กำไรผมว่าน่าจะเกิน100ถ้าแบบคอมโบรอบนึงนะ เฮีย1 บาท กูก็โมไว้ซะเยอะเลยทุกคน โอ้โห100จ่าย3 บาทแล้วนะรวมๆตะกี้อ่ะก็ไม่ต้องกดเยอะแค่นั้นเองรู้ว่ามันไม่จ่ายก็ไม่ต้องไปกดเยอะ บางคนเนี่ยก็โอ้ยนะเล่นไม่ตรงไม่แตกก็ขยันกงขยันกดกันไป ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็ได้แล้วนะ แต่มันก็จะยากตามไปด้วยนั่นแหละ ไม่มาจริงทุกคน ขอล้างหน้ากระดานแป๊บนึงนะฮะ เป็นหนึ่งล้างหน้ากระดานไปแล้วกัน
东园一点红。
คือ300ตะกี้เนี่ยเราเงียบกริบแล้วเราขึ้นไป 400-500 ก็จริงแต่ว่าเห็นไหมผมบอกแล้วว่าจังหวะหลังๆอ่ะคอมโบมันมีโอกาสที่จะไม่ออกอ่ะ free game มา free game สวยอุ้ยอีกตัวไม่ลงว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร 12 หมุน ถ้าตะกี้มี scatter ลงอีกตัวเนี่ยน่าจะเป็น14หมุนเนาะก็โอ้ยเยอะนะทุกคนนะ14หมุนนะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่า14หมุนเนี่ยเยอะแล้วต้องไปเล่นพูดจิ๋วแล้วนะ แม่ง15หมุน <laughs> คือเข้ารอบนึง15หมุน น่าจะรอบหนึ่งนะไม่ชัวร์ว่ะ ก็ไม่ได้เล่นบ่อยเท่าไหร่นะสำหรับพูดจิ๋วนะ แต่ก็ จำได้ว่ามันมีโอกาสแบบ เข้าแค่รอบเดียวเนี่ย scatter ลงกี่ตัวไม่รู้ฮะ ได้ถึง20หมุนทุกคน แม่งยังเยอะ20หมุนนี่คือแบบ ถ้าสมมุติเราเล่น bet 5อย่างเงี้ย25ก็100 บาทแล้วทุกคน
5条。
เรียบร้อย61 บาท free game โอ้โห แม่งอุตส่าห์เข้าทั้งทีแล้วนะ แต่ว่ามันเป็น bet 1ไง bet มันไม่สูงก็เข้าใจได้แล้วนะ ต่อไปเนี่ยมันพอให้เราปั่นได้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวกดมือ bet 5แล้วกันนะ เพราะว่าตะกี้เนี่ยเราเน้นไปทาง auto ซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวลองกลับมาเป็น bet แบบ bet มือบ้างดีกว่า กดมือบ้างดีกว่า
5条。
ไม่ออกเลยทุกคนนะ100กว่าบาท โอ้โห เอาว่ะ bet 5หลังๆมาเริ่มยากจริงแล้วนะ โอ้ scatter ไอ้เหี้ยวันนี้เข้า free game 4รอบ แต่แม่งแต่ละรอบเนี่ยจ่ายไม่ดีสักรอบทุกคนดีก็รอบเดียวก็มันก็ดีไม่สุดอ่ะ มันก็ดีไม่สมกับ free game ที่มันเข้าอ่ะทุกคน 4รอบได้แล้วนะเป็น free game นะทุกคนนะ เข้าแบบบ่อยจริง บ่อยจริง บ่อยจังตังอยู่ไม่ครบแล้วตอนนี้ แต่ว่าเราเข้ามาก็ทุนประมาณ100 บาททุกคน ตอนนี้ก็ถามว่ากำไรไหมก็กำไรนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไง100 กว่าบาทเองอะ ไม่ถึง100ด้วยซ้ำว่าตอนนี้อยู่แค่60ฮะตะกี้เนี่ยโดดขึ้นไป500เนี่ยไม่น่าจะเล่น bet สูงเยอะๆเลยทุกคน คือเล่นแบบสักนิดสักหน่อยพอหอมปากหอมคอกดมือนะ อันนี้คือผมพลาดด้วยตัวเองด้วยแล้วนะ เนี่ยคือเทคนิคไม่มีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะมันก็จะแบบ กด bet มั่วบ้างสลับนั่นนู่นนี่บ้างแต่ว่าผมก็มีเทคนิคอยู่มีเล็กๆน้อยๆอาจจะ กดนั่นกดนี่ดูจังหวะไม่แตกก็เปลี่ยน พอแตกก็เริ่มขยับ bet แค่นั้นเองนะ ไม่ยากไม่ยุ่งยากในการที่จะเล่น เพราะว่ายังไงหลักๆมันสำคัญมันอยู่ที่เวลาโบนัสอยู่แล้วนะ ทุนมากทุนน้อยก็เล่นได้นะผมว่านะ แต่ถ้าใครที่อยากเล่นทุนน้อยเนี่ยไปมาจองเว2ดีกว่า มาจองเว2แม่ง work กว่าด้วยนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวลองไปเล่นมาจองเว2ให้ดูแล้วกัน
东园一点
ใครที่แบบอาจจะ คิดภาพไม่ออกว่าทุนน้อยมันจะเล่นยังไงนะน้องนะ รางวัลก้อนโต105 บาทฮะ อ่ะผมไม่ขยับเป็น bet สูงดีกว่า ไม่วัดใจ bet สูงฮะเอาสัก bet 8แล้วกันขึ้นมา3 บาทพอแล้วก็กดมือฮะกดมือ
2倍
ที่แรกว่าจะ auto คิดไปคิดมาแล้วแม่งรอบแรกๆที่เล่นไม่แตกเมื่อกี้นี่ auto ทั้งนั้นเลยนะ auto ผสมปนเปกันเต็มไปหมดเลยอะ ไม่มาจริง โอ้ยเนี่ยทุกคนนะไม่มาก็คือไม่มาเลยนะคือเงียบมาก <laughs> bet 5ผมจะเน้นเป็น auto นะเพราะว่า bet 5เนี่ยเล่น auto มันจะง่ายกว่า
2条，5条。
ในการ combo หรือว่าในการแบบโอ้ย800โอ้ยสวย อู้มานี่อันนี้มาจริงนี้มาจริงทุกคนนะสวย731 บาทพอเลยไหมทุกคน มาขนาดนี้แล้วทุกคนนะ มาขนาดนี้อะ อีก bet หนึ่งที่ผมตั้งใจจะเล่นในวันนี้ก็คือ bet วัดใจอีก bet หนึ่ง bet สุดท้ายจริงๆแล้วทุกคนนะ คือถ้าไม่มาเนี่ยก็ตามมีตามเกิดหักล้างกันเอาได้เท่าไหร่วันนี้ เพราะ100 บาทแต่ที่จริงผมอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ
嘿嘿，礼品哦。
bet 7แล้วกัน bet 7แล้วกัน ไม่อยากวัดใจสูงขนาดนั้นแล้วนะเอาน้อยๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยว auto 10กดมือสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ
2条，5条。
ไม่มานะล่ะ โอ้ย เอาเรื่องจัดเลยวะด้วยนะ ไม่มาจริง
东园一。
สวยเรียบร้อยดอกนี้142 บาทโอเคก็ยังมาอยู่ ก็ยังถือว่าเป็นคอมโบได้อยู่ อาจจะไม่ได้แบบแรงแบบเปี้ยงป้างขนาดนั้นนะก็ยังดีกว่าที่มันไม่มาเหมือนเมื่อกี้แล้วนะเมื่อกี้กด bet 10 bet 5 bet โอ้ยกี่ bet ก็ไม่ออก <coughs> บอกเลยว่าเขาแข็งจริง ตัวเขียวเยอะอุ้ย100 กว่าบาทเรียบร้อยโดนแดงแน่นอนที่เราเห็นกันอยู่500 กว่าบาทสวยงามคอมโบตรงนี้อ่ะโอเคด้วยนะ พอประมาณนี้แล้วกันนะกลัวคอมโบจะไม่ออกอ่ะบางคนอาจจะค้างคาใจอยู่ เฮ้ยมันอาจจะมีมาก็ได้ว่ะ ใช่ทุกคนนะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน อ่ะงั้นเรามาลองอีก10หมุนสุดท้ายแล้วกัน10หมุนสุดท้ายละ ถ้ามาก็อาจจะมี10หมุนเพิ่มเติมก็ว่ากันไป เฮ้ยเฮ้ยแม่งมาจริงมั้ยน่ะเฮ้ย14 บาท อ่ะดูนะก็ไม่น่าจะมาแล้วประมาณนี้แล้วกันนะใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะกดอะไรก็ได้ที่คุณสามารถกดได้เลยนะแล้วก็สนใจเข้าตัวกลุ่มนะครับผมไปดูอัตราการแตกหรือเทคนิคการเล่นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมบอกเลยว่ากลุ่มนี้ปลอดภัย 100% ครับผมนะก็กดลิงก์ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะและไม่อันตรายแน่นอนสนใจลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับผม